สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคน ตอนนี้เราถึงเมลที่ 8 แล้วนะครับ จาก7เมลที่ผ่านมาเนี่ยนะเราเองเนี่ยเราได้เข้าใจแนวคิดต่างๆแล้วแต่พอมาถึงเมลที่8เนี่ยผมอยากให้พวกเรามองเห็นว่าณวันนี้เนี่ยทางแยกที่เราจะก้าวไปสู่แนวทางในการปฏิบัตินะครับจะมีอะไรบ้าง แล้วผมได้ทำอะไรที่เป็นเครื่องมือและกลไกในการรองรับให้เพื่อนๆได้รับกิจการและเติบโตได้ตามที่ผมกล่าวอ้างมาในเมลทั้ง7ฉบับ เรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับว่า เพื่อนๆทั้งหลายที่เป็นเพื่อนของผมที่เข้ามาอยู่ในเว็บนี้นะฮะ เราจะเห็นว่ามีอยู่4กลุ่ม กลุ่มแรกนี่จะเป็นเพื่อนที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนที่มีอาชีพอยู่แล้วมีงานประจำมีสินค้าของตัวเองอยู่แล้วหรือว่ามีธุรกิจเป็น SME ก็ตามนะครับ พอกลุ่มที่3เนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็น prospect เลยนะฮะผมมองว่ากลุ่มที่ต้องการมีรายได้แล้วอยากได้เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ถ้ามีการ support ให้คนกลุ่มนี้สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับคนเก่งๆใน2กลุ่มแรกเลยนะครับแล้วเรามาดูว่า คนกลุ่มที่4เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราจะเว้นว่างเสียไม่ได้เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นนักคิดนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ทำธุรกิจหรืออาจจะเป็นเยาวชนนะกลุ่มนี้ต้องให้เขามีวิสัยทัศน์ แล้วก็มองออกถึงการวางแผนที่ถูกต้องและปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทั้ง4กลุ่มเนี่ยจะมีโอกาสได้รับการเรียนเชิญเข้ามาเป็นเจ้าของกิจการออนไลน์เหมือนกันทุกคนเลย แต่ว่ามาดูนะครับแบบแผนที่ผมสร้างเสร็จก่อนเชิญมาใช้นะครับจะคล้ายๆกับการที่ เห็นโครงการในหมู่บ้านไหมครับ สร้างเสร็จก่อนขายคือทำทั้งหมดมาแล้วเนี่ยให้เห็นเลยนะครับว่า ถ้าผลลัพธ์สุดท้ายเป็นแบบนี้กระบวนการมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นกระบวนการของการสร้างภาพแห่งความสำเร็จและความสำเร็จจริงๆจะเป็นกระบวนการเดียวกันนะครับ นั่นคือหลักของวิชาการในการสร้างผลลัพธ์สุดท้าย นะครับถ้าเพื่อนๆดูเมลที่7นะฮะจะเห็นว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยแยกย่อยเราจะไม่สามารถทำครั้งเดียวให้เกิดผลลัพธ์สุดท้ายจริงๆได้แต่จะต้องซอยผลลัพธ์ทีละขั้นละขั้นละขั้นขึ้นมานะครับ เรามีภาพแห่งความสำเร็จนะครับของการเป็นเจ้าของกิจการแล้วเห็นว่ามีรายได้เข้ามาแล้วล่ะแต่ว่าภาพแห่งความสำเร็จเนี่ยจะเป็นภาพแห่งความเป็นจริงได้ ต้องดูนะครับว่ากลไกต่างๆรองรับพอไหมถ้าไม่มีใครสร้างไว้ให้เราสร้างกลไกทั้งหมดด้วยตัวเองไหวไหม นั่นแหละครับคือปัญหา เราดูบ้านที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วเราเข้าไปเนี่ยทำสัญญาแล้วเราได้เป็นเจ้าของแต่ถ้าเกิดว่าถ้าให้เราต้องไปติดต่อผู้รับเหมามาถมดินนะครับช่างก่อสร้างมานะครับลงเสาเข็มเทพื้น ปรึกษาวิศวกรและอื่นๆอีกเยอะแยะมากจนกระทั่งถึงทาสี นะครับเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าเห็นไหมครับว่ามันเป็นกระบวนการที่ดึงความสามารถส่วนอื่นๆของเรามาใช้ในส่วนนี้แต่พอเราซื้อบ้านที่สร้างเสร็จก่อนขายแล้วทุกอย่าง ได้ดั่งใจนะครับการจ่ายเงินก็ใช้เป็นธุรกรรมทางการเงินเพราะนั้นเราได้ผลลัพธ์สุดท้ายมาจริงไหมฮะคราวนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้พอเปรียบเทียบกับกิจการที่ผมทำให้ นะครับกลไกต่างๆ พร้อมเลย เราได้กิจการที่เราต้องการได้ดั่งใจมาแล้ว อย่างนี้สบายใจไหมครับเพียงแต่ว่าธุรกรรมทางการเงินไม่เกิด เพราะเป็นการเชิญมาใช้ฟรี ทำไมผมต้องทำอย่างนั้น เพื่อนๆเห็นข้อความที่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าเราจะช่วยคนต้องช่วยแบบสุดใจนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ แล้วต้องละเอียดปราณีตในการช่วยเขา นอกจากกิจการแล้วก็แผนที่เราเตรียมเนี่ย ผมไม่ได้เตรียมเฉพาะเรื่องของธุรกิจ แต่ผมต้องการจะให้ไลฟ์สไตล์ของพวกเราเนี่ย look so good เลย ต้องดูดีนะครับ แล้วผมการันตีได้เลยว่า สิ่งที่ผมเตรียมแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับความพอใจ เพราะอะไรฮะ เราสามารถจะบริหารเวลาของเราได้อย่างมีคุณค่า ลองดูนะฮะ ผมแยกออกมาว่า กิจวัตร กิจวัตรคือสิ่งที่เราต้องทำอาจจะเป็นประจำวันเลยนะครับ กิจวัตรหน้าที่นี้นะครับ ต้องดูดีนะครับ ไม่ใช่กิจวัตรนี้ทำแล้ว เสียเวลานะครับ แล้วก็ไปรบกวนผู้อื่นนะฮะ กิจกรรมที่เราจะต้องทำต้องทำเพื่อสนับสนุน สนับสนุนอะไรฮะ สนับสนุนกิจการ สนับสนุนให้เกิดรายได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อเรื่องกิจกรรมของเรา เพราะเรามีเป้าหมายของกิจกรรมชัดเจนนะฮะ ส่วนเรื่องกิจการเนี่ยแน่นอนฮะ กลไกต่างๆ ต้องนำไปสู่รายได้ เพราะฉะนั้นถ้ากลไกและเครื่องมือถูกวางแผนไว้อย่างดี รายได้เราทะลุเป้าทุกเดือนแน่นอน นั่นคือสิ่งที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ ผมแยกออกมาเป็นส่วน เรามาดูส่วนแรกนะฮะในส่วนของกิจวัตรเนี่ย ถ้าอย่างแรกเนี่ย งานที่เราทำต้องเกิดประโยชน์กับตัวเรา และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย ในส่วนนี้นะฮะผมจะวางแนวคิดในการสร้างงานของทุกคนเนี่ยให้ทุกคนได้รับประโยชน์ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นด้วย เป็นการแบ่งปันที่ดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ เพราะว่าจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะเกิดประโยชน์กับเราในอนาคตการทำงานเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะมีผลงานทางด้านวิดีโอหรือการทำ video marketing ในภาคออนไลน์เนี่ยเป็นทุกคนนะครับ แล้วมีการแบ่งปันกัน สิ่งที่ผมนำมาแบ่งปันมากที่สุดก็คือเรื่องของการโพสต์ Facebook เพราะว่า กิจวัตรของเราในแต่ละวันเราอยู่หน้าจอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการโพสต์ Facebook จะมีเป้าหมายที่การ branding ตัวเองนะครับ ตรงนี้จะมีหลักสูตรสอนให้นะครับ ส่วนเรื่องของคอนเทนต์ที่ผมเตรียมพร้อมไว้ให้เนี่ยมีเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกันไม่สำคัญเท่ากับเพื่อนๆสร้างคอนเทนต์ในสไตล์ของตัวเองเป็นนะครับ ทั้งมีจินตนาการด้วย สวยงามด้วย เกิดประโยชน์กับตัวเองด้วย และเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นด้วย เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยเราได้พยายามแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อน สิ่งที่ผมทำและแบ่งปันให้พวกเราได้มากที่สุดตอนนี้นะฮะ ก็คืออีเมล follow up เพราะว่าทุกคนตอนนี้เนี่ย ถ้าให้สร้างอีเมล follow up นะครับ จะเป็นเรื่องที่ โยนภาระให้เพื่อนเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเอาสิ่งที่ผมเตรียมไว้ให้ทำดูก่อนนะครับ ผมสัญญาจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ เรื่อยๆเลยนะฮะ เราก็มาดู ต่อไปว่า กิจกรรมเนี่ยนะฮะที่เราเองเนี่ยเรามักจะพยายาม หลีกหนีก็คือการประชุมนะการประชุมเป็นสิ่งที่คนหลีกเลี่ยงทั้งที่การประชุมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเพียงแต่ว่าการประชุมทุกวันนี้เนี่ยที่ไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของวิชาการเป็นเรื่องของการ motivate แต่ไม่มีวิธีการทำงาน เพราะฉะนั้นกิจกรรมในเรื่องของการ meeting อาจจะเป็นออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะแต่เรามีเป้าหมายให้กิจกรรมนั้นเนี่ยไปสนับสนุนกิจการชัดเจนนะฮะตรงนี้เราจะไม่มีกิจกรรมประเภทสอนแล้วสอนอีกซึ่งวิชาการในโลกนี้เยอะมากๆนะครับ motivate วิธีการ motivate เยอะมากๆ motivate หมายถึงกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจเนี่ยเยอะมากๆต่างคนต่างไปหาเองก่อนนะครับยกเว้นในหลักสูตรที่ผมมีอยู่ในคอร์สซึ่งจะพยายามแทรกให้อยู่บ้างนะครับแต่ว่าสาระสำคัญก็คือว่าทำยังไงให้พวกเราถนัดในเรื่องของการบริหารจัดการดูแลควบคุมกลไกและผลลัพธ์ให้ได้ นะครับกิจกรรมผมจะเน้นหนักตรงนี้นะฮะ คราวนี้เรามาดูว่าหลังจากกิจกรรมแล้วเนี่ย กิจการเราจะเป็นยังไงในกิจการเนี่ย คุณต้องมี worksite ในการที่จะ ดูแลจัดการ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นออฟฟิศออนไลน์นะครับซึ่งทุกคนพอทำงานไปแล้วทุกคนจะมีออฟฟิศเป็นส่วนตัวทุกคนนะฮะข้อมูลแยกกัน แล้วคราวนี้แบบแผนในการบริหารจัดการในออฟฟิศออนไลน์ทุกคนให้ใช้แบบแผนของ Manager Franchise ซึ่งผมกำหนดขึ้นมาเป็นแบบแผนที่ชัดเจนอยู่แล้วใครก็ตามที่บริหารงานตามแบบแผนแบบนี้ก็จะสำเร็จได้รับผลลัพธ์สุดท้ายแบบนี้ทุกคนหลักเกณฑ์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะตายตัวเพราะฉะนั้นเครื่องมือและกลไกต่างๆถูกวางไว้พร้อมใช้เลย ดังนั้นเป้าหมายของเราเป็นยังไงครับ ทะลุเป้าทุกเดือน เห็นไหมครับว่าการเตรียมงานอย่างมีแบบแผนจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเตรียมได้เพราะอะไรเพราะเราโชคดีมากๆที่วันนี้โลกของเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเราดึงอินเทอร์เน็ตมาใช้เป็นเครื่องมือของเราเราคิดจะทำอะไรจะสร้างเครื่องมืออะไรจะมีเครื่องมือที่ตอบสนองตามที่เราคิดได้โดยง่ายโอกาสแบบนี้มาแล้วรีบคว้าไว้ซะ นะครับเพราะโอกาสที่จะมีใคร offer แบบนี้เนี่ยยากมากๆไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราเก่งนะครับแต่เราเอาหัวใจเข้ามาทำงานนะเรามีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะสร้างให้เพื่อนเป็นเจ้าของกิจการแล้วไม่ต้องลงทุน ภาพแห่งความชัดเจนตรงนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่ากิจวัตรกิจกรรมและกิจการที่ผมพูดทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย ต้องไม่ใช้เวลามากเกินไป ผมย้ำนะครับว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องทั้งหมดของชีวิตเราเป็นเรื่องของการบริหารให้กระแสเงินเข้าบ้านเราเพื่ออะไรครับ เพื่อครอบครัวของเราเพื่อคนที่เรารัก ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราโอนเวลาที่เรามีทั้งหมดเนี่ยไปให้กับงาน ในด้านภาคออนไลน์แล้วเราจะเอาผลลัพธ์มาทำอะไรล่ะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราต้องมีเวลาให้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีเวลาให้กับตัวเราเองด้วย ต้องรักตัวเองนะครับดูแลสุขภาพและการออกกำลังนะครับต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้วิธีคิดนะครับเป็นวิธีคิดที่แม่นยำแล้วก็เป็นการคิดเพื่อผู้อื่นนะแล้วกิจกรรมนะครับเพื่อสังคมหรือเพื่อหมู่คณะก็ตามเนี่ยนะครับ ขอให้อย่าทิ้ง แล้วที่สำคัญทิ้งไม่ได้เลย งานเดิมของเรานะครับ ตราบใดที่เรายังไม่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากแหล่งเงินอื่นนะครับ งานเดิมของเราต้องทำให้ดีที่สุด ตรงนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความเห็นเดียวกันนะครับ เราจะได้ทำงานกันง่าย คราวนี้ผมก็จะมา present ให้เห็นนะครับว่าตรงเนี้ย เราจะทำอะไร แล้วเกิดผลลัพธ์แบบที่เราคุยกันนะครับ ผมก็เลยทำทุกอย่างที่ผมสร้างไว้แล้วเนี่ยมาให้ดู จะเห็นว่าอย่างแรกที่ผมทำเนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องของกิจวัตรนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นเรื่องของกิจวัตร หลังจากกิจวัตรแล้วเนี่ยผมได้สร้างระบบ auto เรียกว่าสามประสานขึ้นมา พอสามประสานเนี่ยทำมาขึ้นเนี่ยก็เกิดการดึงดูดผู้คน การดึงดูดผู้คนเนี่ยผมใช้หลักการสามประสานก็คือมี Learn Free School ซึ่งพวกเรารู้จักกันแล้วนะครับ หลักการของการชักนำในเรื่องของแนวคิดในเรื่อง best course นะครับ the best course for คนไทยเนี่ยทำให้เราได้คอร์สที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยมาแบ่งปันกัน แล้วก็การทำ email marketing นะครับที่ผมใช้ Get Response มาแล้วก็ทำจดหมาย follow up ทั้งหมดเนี่ยแหละครับนี่เป็นระบบ auto ทั้งหมด เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันออกมาเนี่ยทำให้เรามีกิจการนะ การมีกิจการเนี่ยทำให้เราเกิดการบริหาร การบริหารทำให้เกิดการสร้างสาขา เพราะฉะนั้นการบริหารต้องมีออฟฟิศนะครับ แล้วก็มีภาระต่างๆของผู้บริหาร ภาระต่างๆของผู้บริหารอยู่ในห้องของผู้จัดการ พอมีห้องผู้จัดการก็ต้องมีสำนักเลขา ซึ่งคอยเป็นผู้ช่วยให้รายละเอียดต่างๆ ซึ่งผู้จัดการจะไม่สามารถจะจำได้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีการเรียกหาเรียกใช้ข้อมูล ถ้าเกิดต้องหาด้วยความยากลำบากนะครับ ข้อมูลนั้นก็จะขาดตกบกพร่องไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่หาในที่สุด เพราะฉะนั้นข้อมูลก็จะไม่แม่นยำ พอเรามาดูเรื่องของการสร้างสาขาเนี่ย ผมกำหนดเป็นผังสำเร็จรูปไว้เรียกว่าผัง B เพราะฉะนั้นผัง B ทำงานควบคู่กับการทำเวิร์กช็อป การทำเวิร์กช็อปมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะฮะผมจะไปเน้นที่ออฟไลน์นะฮะเรื่องเวิร์กช็อป การเน้นที่ออฟไลน์หรือว่าคนส่งคนเข้าไปที่เวิร์กช็อปเนี่ยก็จะต้องมีโค้ชในการควบคุมสาขา ซึ่งเราเรียกว่าโค้ชแคมเปญ นะครับโค้ชแคมเปญเนี่ยจะทำให้เราสามารถจะสร้างสาขาได้อย่างที่ติดตามได้ แล้วเราสามารถที่จะทำโค้ชแคมเปญเนี่ยเป็นตัวนำในการขาย นะครับ เราแทบจะเรียกว่าเราขายโค้ช คุยกันรู้เรื่องง่ายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรในการเวิร์กช็อปเป็นเรื่องของหลักสูตรมหัศจรรย์เราได้มาจาก The Top Secret แล้วมาปรับเป็น The Top Secret ภาคปฏิบัติ ทั้งหมดนะครับจะมี web center ตรงนี้ นะครับ ในการดูแลเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนๆทุกออฟฟิศเลย สำหรับเมลนี้นะครับเพื่อนๆ ผมเองเนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ จากความรู้สึกของเรานะครับว่าจากที่ได้รู้จักผมนะครับ มีความสนิทสนมไว้วางใจผมสักแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเมลนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับเป็นทางแยกนะครับ เป็นทางแยกที่จะทำให้เราเองเนี่ยจะก้าวไปในทางเส้นทางเดียวกันหรือเปล่า เอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆเราก็สนิทกันมากพอสมควรแล้ว เรามาบอกกันเลยว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงดีไหมครับเมลต่อไปเนี่ยเป็นเมลที่ 9 ผมได้เตรียมสิ่งเหล่านี้นะครับที่อธิบายไว้ว่ากิจวัตรของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคราวนี้มาดูว่า ในเมลที่ 9 กิจการเนี่ยเป็นภาคออนไลน์ทั้งหมดผมเตรียมเครื่องมือแบบเหนือชั้นแบบสุดๆเอาไว้ให้เลยคราวนี้พอมาดูในเมลที่ 10 เมลที่ 10เนี่ยจะเป็นหัวใจของทั้งหมด เป็นที่มาของทั้งหมดเลยฮะผมค้นพบนะครับในเรื่องการไหลของกระแสเงินที่ทำยังไงให้เราได้เงินเยอะทำยังไงให้เราได้เงินง่ายมาจากตรงนี้ครับพอค้นพบว่าที่มาของเงินเป็นอย่างนี้นะครับเราก็เลยมาค้นพบหลักวิชาในการบริหารกระแสเงินที่มันมีอยู่ทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยให้มันไหลเข้ามาบ้านเรา แต่พอมาเมลที่ 11 นะครับ เริ่มเข้าสู่ชีวิตจริงแล้วว่าถ้าเราจะเริ่มต้นให้เงินมันไหลเข้าบ้านเราจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องมีอะไรบ้างเรื่องแนวคิดเจตนารมณ์เนี่ยเราเข้าใจจริงผมเชื่อนะครับว่าคนที่ฟังเมลไปถึงเมลที่ 11 เนี่ยเข้าใจเจตนารมณ์ของผมนะครับแล้วก็ยินดีที่จะร่วมเจตนารมณ์เดียวกันในการช่วยเหลือให้ครอบครัวคนไทยมีรายได้มากกว่า 50,000 ตลอดชีพนะครับซึ่งตัวท่านเองก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับพอมาเข้าใจแนวปฏิบัติที่ผมเล่ามาประมาณ 11 เมลเนี่ยนะฮะในเมลที่ 11 เนี่ยอธิบายการเริ่มต้นไว้แล้วก็ จะนำพาไปสู่เมลที่ 12 ซึ่งเป็นเมลปิดเลยเมลที่ 12 เนี่ยนะครับจะพาเราไปดูกลไกต่างๆที่ผมเตรียมไว้ให้อย่างพร้อมเลย อันนี้จะดูแล้วกระจ่างชัดนะครับชัดแบบชัดเจนจริงๆแล้วก็สบายใจจริงๆนะครับแล้วค่อย say yes พอ say yes กลไกที่ผมเล่าไว้ในเมลที่ 11 ก็จะทำงาน เห็นไหมครับเราต้องมาปิดกันด้วยความสบายใจในเมลที่ 12 นะฮะ ก็จะครบกระบวนการต่างๆนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพบกันในเมลที่ 9 นะครับสวัสดีครับ